กราบสวัสดีน้อยน่ารักคนนะครับกับผมกับ Moonlight Blade Mobile นะฮะวันนี้นะครับจะมาตอบคำถามที่ช่วงนี้ inbox มาเยอะมากๆนะครับและหลายคนก็ถามเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือระบบอะไรผมต้องรู้อะไรผมต้องเตรียมอะไรบ้างครับพี่นะฮะมันคือระบบนี้เลยนะครับกดออกมานะครับกดไปที่แลกเปลี่ยนนะครับกดที่ร้านค้าเหรียญประลองหลอมศาสตรานะครับบางคนบอกพี่คือผมรู้แค่ผมกดมาซื้อปุ๊บกดใช้แล้วมันเพิ่ม stat แค่นี้ใช่ไหมจบเลยหรือเปล่าหรือต้องทำอะไรแม่งโคตรเยอะมีหลอมหนึ่งหลอมสองหลอมสามนะครับผมต้องทำอะไรบ้างนี่ครับ ง่ายๆสั้นๆได้ใจความนะครับไอ้ระบบนี้นะครับ คุณแค่ซื้อมันมานะครับกดใช้ทุกอย่างจบไม่ต้องคิดเยอะมีแค่นั้นจริงๆครับระบบนี้มีแค่นี้นะครับสบายนะครับจบโอ้โหพี่มึงตอบไปทุเรศมากมึงตอบได้ชั่วมากนะครับมันมีแค่นี้จริงๆนะฮะแต่สิ่งที่เราต้องความเข้าใจกันอีกเล็กน้อยนะครับนั่นคือไอเนี้ยนะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสิบสองเล่มนะครับแต่ละเล่มนะครับจะเพิ่ม stat ให้ในแต่ละส่วนที่แตกต่างกันไปนะครับ ยกตัวอย่างนะกดกดเมนูอ่ะกดอัปเกรดนะครับเนี่ยเห็นป่ะเราจะมีของทั้งหมดสิบสองชิ้นนะครับคือทุกชิ้นมันจะมีหลอมศาสตราของมันเองนะครับเพราะฉะนั้นกดแลกเปลี่ยนไปอีกรอบนึงนะครับราคาเหรียญประลองนะครับหลอมศาสตราอันจะของมันเองนะครับอย่างอันเนี้ยจะเป็นแบบส่วนบนอันเนี้ยเป็นประดับอันนี้เป็นส่วนล่างเห็นไหมมันจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นของแต่ละชิ้นเวลาเราปลดออกมาแล้วนะครับมันก็จะเพิ่ม stat ให้เลยนะครับอย่างเงี้ยเพิ่ม con เพิ่ม Vit นะอย่างอันนี้ก็ไปเพิ่ม Dex กับ เอส พี อาร์ นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือมันมันจะบวกให้คุณเลยครับมันบวกให้เลยนะครับคราวนี้เราต้องกังวลไหมว่าหรือว่าต้องดองไว้ไหมเผื่อเปลี่ยนอาวุธหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยสมมุติว่าตอนนี้ทุกคนใช้ของทองเกิด patch หน้ามาของเปลี่ยนแล้วหลอมมันไปหมดแล้วอะพี่แล้วผมผมทำไงครับต้องดองไหมคำตอบคือคุณไม่ต้องดองนะครับมัน transfer ตามไปให้เหมือนกันหมดนะครับเกมนี้คุณทำได้ทุกอย่างเดี๋ยวมัน transfer ตามเองเปลี่ยนของของตามไปทุกอย่าง stat ตามไปหมดนะครับนี่คืออย่างแรกอย่างที่สองนะฮะหลอมศาสตราขั้นสูงคืออะไรนะครับ ข้อเสียของเกมนี้คือมันไม่ให้อ่านถ้าคุณไม่ปลดนะครับแต่เอาง่ายๆเลยครับจากคนที่เคยเล่นไต้หวันมาแล้วนะครับเมื่อคุณหลอมขั้นหนึ่งจบแล้วนะครับ พอถึงเลเวลที่มันปลดออกมาได้นะแบบนี้พอมันปลดออกมาได้ครับคุณใช้หลอมขั้นสองครับยกขั้นมันขึ้นไปครับหมายความว่าคุณเนี่ยซื้ออัพไปได้เลยนะครับแล้วก็พอถึงขั้นก็ซื้อขั้นสองอัพตัวบางคนถามว่าพี่แล้วถ้าผมแบบไม่มีขั้นหนึ่งใช้ขั้นสองได้ไหมนี่ครับคือถ้าคุณไม่มีขั้นหนึ่งขั้นสองก็อัพไม่ได้นะครับนั่นคือที่พี่เล่นมาไต้หวันนะคือพี่ก็คิดเหมือนกันว่าซื้อแม่งขั้นสองเลยแต่ปรากฏว่าขั้นสองปลดขั้นหนึ่งพี่ไม่ได้อัพมันใช้ไม่ได้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลที่จากไต้หวันนะครับแต่อันนี้คือเลเวลยังไม่ถึงก็จากใจนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ทราบว่าแก้ patch เลยยังไงหรือเปล่าแต่ถ้าจากที่เคยเล่นนะคุณต้องอัพให้หมดแล้วก็ยกขั้นตามขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการนะครับว่าคุณถึงขั้นสามก็หลักการเดิมครับพอปลดปุ๊บก็ซื้ออัพซื้ออัพแค่นี้นะครับฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำดีๆนะครับนั่นคือการที่คุณจะ manage ไอ้ป้ายพวกนี้นะครับคำถามคือป้ายพวกนี้เอามาจากไหนนะครับป้ายพวกนี้เป็นป้ายที่คุณได้จากการเล่นอีเวนต์เกี่ยวข้องกับ พี วี พี ทั้งหมดนะครับหรือพวกประลองเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้ครับคุณได้ week ละ หมื่นห้าพัน นะครับแต่สิ่งที่คุณต้องระวังอยู่นิดนึงนะครับนั่นคือพอมันจบ season นะครับไอ้ป้ายที่คุณดองดองไว้เนี่ยที่คุณดองดองไว้เนี่ยแล้วคิดว่ามันจะอยู่ต่อไปครับมันหายนะครับที่เล่นไต้หวันคือมันหายนะครับอันนั้นคือไม่มีคนบอกนะครับแต่เท่าที่เล่นมาโดนมาสองรอบแล้วนะครับโดนมาสอง season แล้วคือป้ายมันหายครับมัน reset เหลือศูนย์เลยครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลอง manage ป้ายกันดูดีๆนะครับว่าคุณจะใช้แบบไหนคุณต้อง manage ดีๆนะไม่ใช่แบบโหดอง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 ไปจนแบบพอถึงเวลาป้ายหายครับเครียดนะครับเครียดนะเพราะฉะนั้นป้ายเหรียญประลองพวกนี้คุณต้อง manage ดีๆใช้ให้หมดแต่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วมันกำลังจะหมดนะครับพี่แนะนำให้ดึงนะศิลาชำระเห็นไหมครับถ้ามันจะหมดเขตเมื่อไหร่นะดึงโลดนะครับดึงโลดนะครับหรือคุณจะมาดึงอันนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ คือมั่นใจว่าใช้หมดแหละแต่แค่อย่าให้มันหายไปแค่นั้นพอนะครับนี่คือหลักการเลยครับคราวนี้คำถามถัดมาเลยครับพี่ครับรู้แล้วว่ามันหายครับ เมื่อไหร่ถึง re-season ครับเป็นคำถามที่ดีนะครับเรามีคำตอบให้ด้วยนะครับคุณกดไปนะครับกดไปประลองนะครับในนี้มันไม่บอกคุณหรอกครับว่า season re เมื่อไหร่นะครับ จำให้ขึ้นใจครับทุก season มีระยะเวลาอยู่สองเดือนนะครับเกมนี้เปิดมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับเพราะฉะนั้นสิ้นเดือนนี้นะประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบครับตัวเกมจะ re-season นะครับแล้วเมื่อตัวเกมมัน re-season นะครับถ้าเป็นแบบไต้หวันนะไอ้นี่หายเหลือศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นจับเวลา manage timeline manage ของกันดีๆนะครับอย่าให้มันหายไปนะครับ manage ใช้ให้ดีนะครับรับรองว่าคุณหาได้ทุกคนนะครับ week ละ หมื่นห้าพัน เหลือเฟือเหลือใช้ manage ได้สุดๆแน่นอนครับเพราะฉะนั้นลองปรับแก้ปรับใช้กันดูแล้วกันครับ ส่วนอันนี้พี่ก็ขออนุญาตดึงออกมาเลยแล้วกันนะครับทำคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นคลิปนี้หลักๆก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปกันด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ